ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมปื้มแล้วก็ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนทุกคนพูดคุยเปรียบเทียบกันครับว่าระหว่างผู้กล้าสายฮิวที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้กับอนิเมะที่ฉายไปแล้วเมื่อ สอง ปีก่อนอย่างผู้กล้าโล่ผงาดว่าอนิเมะทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพราะอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีครับว่าอนิเมะทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมันมีใจความอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย คนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะเว้ยตอนที่ดูอ่ะ คือจริงๆแล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูผู้กล้าสายฮิวตั้งแต่วันแรกที่มันมานะครับ เพราะด้วยความที่ตารางเวลาของผมเนี่ยมันแน่นเอียดเหลือเกินครับ จนมันทำให้ผมเนี่ยไม่มีเวลาไปดูเรื่องนี้ครับ แต่ในไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมเลื่อนเฟซไปก็เจอแต่พวกมุกมีมเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยฮะ คือมันสนั่นโซเชียลได้สักพักหนึ่งเลยฮะไอตอนที่สองเนี่ยคือแบบพระเอกโดนอย่างนั้นอย่างนี้นางเอกหน้าหมันไส้จริงๆ blah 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 คือแบบเยอะแยะเต็มไปหมดครับอารมณ์เดียวกับตอนที่ผมดูผู้กล้าโล่ผงาดเลย ไอตอนแรกก็ยังไม่ได้อยากจะดูอะไรหรอก แต่พอเห็นอย่างนี้ปั๊บก็คือแบบโอ้โห แหม่จะไม่ดูก็คงจะไม่ได้แล้วสินะ ผมก็เลยต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาดูเรื่องนี้ในแอป Bilibili ครับ ซึ่งตอนล่าสุดที่ผมได้ดูเนี่ยมีทั้งหมด สาม ตอนนะครับ แล้วมันก็เป็น สาม ตอนที่แบบโอ้โห จะบอกว่ามันเหมือนผู้กล้าโล่ผงาดไหมมันก็เหมือนนะ แต่จะบอกว่าไม่เหมือนมันก็ไม่ผิดนะ ผมเกิดความคิดเหล่านี้ตอนที่ดูเรื่องนี้ครับ เพราะอย่างนั้นวันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปที่ไม่ได้เขียนสคริปต์อีกแล้วครับ ไม่ใช่เพราะผมขี้เกียจนะเว้ยผมแค่เขียนไม่ทันเฉยๆเว้ยผมก็เลยคิดว่าเอางี้ดีกว่า เอาเป็นคลิปง่ายๆ สั้นๆ พูดได้ใจความ ผมจะพูดประเด็นที่ผมคิดว่า สอง เรื่องนี้มีความเหมือนกันมาทั้งหมด สาม ประเด็นครับ และผมก็จะพูดอธิบายว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมีความเหมือนกันอยู่ สาม อย่าง และหลังจากที่ท่านผู้ชมทุกคนได้ฟังผมพูดทั้ง สาม ประเด็นนั้นจบแล้ว ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้าง เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอของเราจะได้ดูสนุกมากขึ้นนะครับ ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมด้วยเนาะ โอเค เอาเป็นว่าในตอนนี้เราไปเริ่มพูดถึงประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนเคยเจอวิดีโอแบบนี้ใน TikTok กันบ้างไหมครับ มันจะมีเอฟเฟกต์สวยๆเยอะๆ ไอเราเนี่ยก็อยากจะทำตามบ้าง แต่ดูเหมือนมันจะทำยากแล้วก็ใช้เวลานานไปซะหน่อย ผมก็อยากจะบอกว่าไม่ใช่เลยครับ คลิปวิดีโอที่ใส่เอฟเฟกต์เยอะๆสวยๆแบบนี้ ถ้าใช้แอปพลิเคชัน Vibe ในการตัดต่อ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาทีก็เสร็จแล้วครับ ก่อนอื่นเราก็ไปดาวน์โหลดแอป Vibe มาใช้กันก่อนนะครับ โดยการเข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Vibe นะครับ และหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากมาเสียเวลาพิมพ์ค้นหาเพื่อดาวน์โหลด ก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมให้คะแนนแอป ห้า ดาวด้วยนะครับ พอเราเข้ามาในแอป Vibe แล้ว เขาก็จะมีตัวอย่างเอฟเฟกต์เยอะแยะเลยครับ ให้เราเลือกดูเลยครับว่าเราชอบอันไหนสไตล์ไหน ทั้งเพลงทั้งเอฟเฟกต์มีให้หมดครับ และแอป Vibe เนี่ยก็จะคอยอัปเดตเอฟเฟกต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแหละฮะ เราอยากได้อันไหนชอบอันไหนกดเข้าไปเลยฮะ หลังจากนั้นก็กดทำวิดีโอ และเราก็เลือกรูปที่เราอยากจะทำเป็นคลิปได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาทีด้วยซ้ำครับ หลังจากนั้นก็แชร์ลงเฟซลง TikTok ของเราได้เลยครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปแอป Vibe เนี่ยเขามีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกเยอะเลยครับ ไม่ได้มีแค่แบบที่ผมทำแบบเดียวนะครับ ทำเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าใครอยากจะทำคลิปที่มีเอฟเฟกต์เยอะๆแบบนี้ และไม่ต้องใช้เวลาทำนาน ก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Vibe มาใช้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดแอปโดยตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากไปเสียเวลาพิมพ์ค้นหาเพื่อดาวน์โหลด ก็สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ประเด็นแรกที่ผมรู้สึกว่า สอง เรื่องนี้เนี่ยมันมีความเหมือนกันเลยก็คือพระเอกนั่นเองครับ พระเอกทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมีความเหมือนกันในอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัวของพวกเขา ที่จะใส่ชุดสีน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็จะมีผ้าคลุมสีเขียวเป็นจุดเด่น และก็สิ่งต่างๆที่พวกเขาต้องพบเจอนั่นเองครับ ถึงมันจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่ทั้งสองคนก็จะมีบทสรุปที่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกของผู้กล้าโล่ผงาดที่เขาจะต้องมาโดนใส่ร้ายในความผิดที่เขาไม่ได้ก่อ ต้องมาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ทั้งๆที่เขาเองก็เป็นผู้กล้า แต่ทำไมเขาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย พระเอกจากผู้กล้าสายฮิวเอง เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เหตุผลอะไร ที่ทำให้เขาต้องมาโดนจับขังอย่างกับหมูกับหมา โดนต่อยโดนซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่ยิ่งไปกว่าการโดนซ้อมก็คือ การที่เขาจะต้องมาโดนข่มขืนนั่นเองครับ ไอ้ข่มขืนผู้หญิงเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะฮะ ผมรู้สึกว่ามันดูกำไรในขาดทุนยังไงก็ไม่รู้ครับ แต่ไอ้ที่โดนผู้ชายข่มขืนเนี่ยผมแบบโอ้โห เจ็บใจแทนจริงฮะ พระเอกทั้งสองคนนี้เนี่ยได้พบเจอกับเหตุการณ์อย่างที่ผมได้บอกไปครับ จริงอยู่ที่พวกเขาไม่ได้โดนอะไรที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ทั้งสองคนโดนเหมือนกันและไม่ได้แตกต่างกันเลยก็คือ สิ่งที่พวกเขาต้องพบเจอนั้น มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาควรจะได้รับครับ ประเด็นที่สอง คนที่น่าจะเป็นนางเอกก็กลับกลายเป็นนางร้ายซะอย่างนั้น ทั้งคุณไมค์ที่โผล่มาในตอนแรกเนี่ยโอ้โหทรงนางเอกดีๆเลยครับ ตอนที่พระเอกไม่มีใครเขาก็ไปคอยอยู่เคียงข้าง แนะนำสิ่งต่างๆที่พระเอกไม่รู้ให้เขาเข้าใจ นี่มันนางเอกที่แสนดีประจำปี สองพันสิบเก้า ชัดๆ ความคิดนี้อยู่กับผมได้สักพัก สักพักจริงๆครับ พอตอนที่หนึ่งยังไม่ทันจะจบดี คุณไมค์เขาก็ได้เผยท่าแท้ของตัวเองซะแล้วครับ ใส่ร้ายใส่ความพระเอกว่าข่มขืนเขาบ้างละทำร้ายร่างกายเขาบ้างละใส่ร้ายใส่ความสารพัดต่างๆนานาครับ จนทำให้พระเอกเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ครับ ไม่มีใครต้อนรับไม่ได้คนด่าทอ ต้องมาแบกรับความผิดในสิ่งที่เขาไม่ได้ก่อ สุดจริงๆครับกับเธอคนนี้ คุณเฟย่าจากผู้กล้าสายฮิวเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ ตอนแรกที่เธอโผล่มาเนี่ยโอ้โหโปรไฟล์ดูดีไม่ต่างจากคุณไมค์เลยครับ เป็นถึงเจ้าหญิงผู้สูงส่ง แต่ก็มารับพระเอกถึงบ้าน โดยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและเป็นมิตรแบบสุดๆครับ จนกระทั่งเขาได้รู้ว่าพระเอกนั้นมีประโยชน์ให้เขาได้ใช้งานอยู่ไม่กี่อย่าง โปรไฟล์ที่แสนจะดูดีของเขาก็ได้เปลี่ยนไปทันทีครับ จากพระเอกมาขังแล้วก็มาทำร้ายร่างกายเขา เอายาให้เขากินแล้วบังคับให้เขาติดยา และก็พาคนมาข่มขืนเขาทุกวี่ทุกวัน ความเมตตาที่คุณเฟย่ามีให้กับพระเอกนั้น เป็นศูนย์ถึงขั้นติดลบเลยก็ว่าได้ครับ พวกเขาทั้งสองคนนี้ได้ทารุณกรรมพระเอกของตัวเองด้วยวิธีการต่างๆที่ผมได้บอกไป มันก็จริงอยู่ที่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่พวกเขาทำเหมือนกันและไม่ได้แตกต่างกันเลยก็คือ พวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขาไม่ควรทำครับ ถ้าพวกเขาใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับพระเอกไป ทุกอย่างก็จะดำเนินไปอย่างไม่มีอะไรครับ แต่พวกเขาทั้งสองคนก็กลับเลือกที่จะทำทุกอย่างด้วยพวกเขารู้สึกว่าถ้าหมอนี่ยิ่งทรมานเท่าไหร่ ฉันก็จะยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นแทนครับ และเราก็มาถึงประเด็นที่สามประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่น่าจะพูดถึงมากที่สุดแล้วครับ ประเด็นที่ว่าด้วยเรื่องของการแก้แค้นนั่นเองครับ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นพระเอกจากอนิเมะเรื่องอื่นๆ ต่อให้ตัวร้ายจะทำร้ายร่างกายจะทารุณเขาขนาดไหน พระเอกเหล่านั้นเนี่ยก็จะพร้อมให้อภัยเสมอครับ แต่ไม่ใช่กับพระเอกสองเรื่องนี้ครับ พวกเขาไม่ยอมอยู่เฉย และปล่อยให้นางร้ายพวกนั้นรังแกพวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวครับ พระเอกเรื่องผู้กล้าโล่ผงาดเนี่ยอาจจะเรียกว่าเขาลงมือแก้แค้นด้วยตัวเองอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนที่คุณไม้เขาโดนเอาคืนเนี่ย คนที่ลงมือไม่ใช่พระเอกครับ แต่เป็นคุณแม่ของเขาต่างหากครับ จับทั้งคุณไม้ที่ทำผิด แล้วก็ไอราชาที่ไม่ยอมห้ามลูกที่ทำผิด ใส่ปลอกคอและไต่สวนถามความจริงกับพวกเขาครับ ยิ่งโกหกก็จะยิ่งทรมาน แต่ถ้าเกิดว่ายอมรับผิดก็จะโดนจับได้ ไม่ว่าคุณไม้เขาจะเลือกทางไหน เขาก็ต้องได้รับผลกรรมที่เขาเป็นคนก่อครับส่วนพระเอกจากผู้กล้าสายฮิวเนี่ยอันนี้เขาอดทนและลงมือแก้แค้นด้วยตัวเองเลยครับ reset ทุกอย่างและกลับไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดยอมให้ตัวเองกลับไปเจอกับเหตุการณ์ที่แสนจะบัดซบครั้งที่สองเพื่อที่จะรอเวลาและโอกาสที่จะลงมือครับและเมื่อเวลาและโอกาสที่เขาเฝ้ารอมาแสนนานได้มาถึงเขาก็ไม่รอช้าที่จะลงมือแก้แค้นทันทีครับจับคุณเฟย่ามาหักนิ้วทั้งสิบนิ้วแต่เขาไม่ส่งเสียงร้องจนครบสิบนิ้วเขาก็จะรอดครับแต่เมื่อพระเอกเขาหักครบเก้านิ้วแล้วเขาก็ healing นิ้วของเธอขึ้นมาใหม่ครับและก็หักนิ้วของเธอซ้ำเป็นครั้งที่สองหลังจากนั้นก็ข่มขืนเธอในแบบที่เธอทำไว้กับเขาแล้วก็เปลี่ยนหน้าตาและความทรงจำของเธอสมัยแล้วก็ทำให้เธอมาเป็นผู้รับใช้ของเขานั่นเองครับผมนี่แบบอื้อหือแหมสะใจจริงๆฮะมันเป็นการแก้แค้นที่สมกับการรอคอยจริงๆครับและทั้งหมดนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าสองเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเหมือนกันอย่างปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับแต่ก็อย่าลืมนะครับผู้กล้าสายฮิวเนี่ยเพิ่งฉายไปได้แค่สามตอนเองนะครับยังมีความเหมือนกับผู้กล้าโล่ผงาดได้ขนาดนี้ตอนต่อไปที่จะมาในอาทิตย์หน้าเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งที่เหมือนกว่านี้ให้เราดูก็ได้นะครับและถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงผมปืมและก็ช่องทายก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับรู้สึกสนุกกันบ้างหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารู้สึกสนุกก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับผมด้วยละกันนะครับและก่อนที่จะจากกันไปผมก็ต้องขอขอบคุณรายชื่อทุกคนที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่อุตส่าห์ donate มาเป็นกำลังใจให้กับผมสร้างสรรค์วิดีโอดีๆต่อไปขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลยและสุดท้ายนี้ผมต้องขอฝากเป็นเพจและช่องสำรองด้วยละกันนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กับผมด้วยละกันนะครับและสุดท้ายคนสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะรู้เหลือเกินครับว่าจะมีท่านผู้ชมคนไหนบ้างที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตอนนี้และถ้าเกิดว่าใครดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์รายงานตัวข้างล่างนะครับผมโดยการที่จะคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับแต่ผมขอให้ขึ้นต้นหรือลงท้ายด้วยแฮชแท็กคำว่าผู้กล้าสายฮิวก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมปื้มและช่องทายกับผู้กล้าสายฮิวและผู้กล้าโล่ผงาดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ